สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Thecrew2 วันนี้ผมจะมาแชร์ แนวทางการเก็บตังค์ที่แบบ รวดเร็ว แต่ เรียกว่าไงอะ ไม่ต้องซีเรียสอะเวลาเล่นอะนึกออกปะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ไปลองดูกันดีกว่า ไป เริ่มแรกเลยรถที่ผมจะใช้เป็น Porsche RUF 340K หรือรุ่นไหนก็ได้นะจริงๆอ่ะ ขอให้เป็นรถแดก อย่างเดียว แล้วก็ perk ที่ผมจะใช้นะ จะเป็นตัว B เป็น Rich หมดเลย ก็คือบวกตังค์นั่นเอง ก็เนี่ยตอนนี้ทั้งหมด 23% เนี่ย 23.1 ก็คือยังไม่เต็มนะ มีอันเนี้ย 22.7 F9 อีกนิดนึงขี้เกียจรี อ่ะ คันนี้ไปเลย ปั๊บ แล้วทีนี้เราก็มาเลือกด่าน ทีนี้มาดูด่านที่ผมไปใช้เนี่ย บางคนอาจจะวิ่งแบบ นิวยอร์กหรือ 300 โลอะไรก็ว่าไปใช่ไหม แต่ผมเนี่ย จะมาเล่นด่านนี้ แจ็ค แล้วก็เป็นซอฟฟัด เอท ระดับยากสุด มันจะได้ทีละ 18,900 ใช่ไหม ก็อาจจะดูไม่เยอะ แต่มันมีข้อดี นี่เดี๋ยวพาไปดู เข้าไปเลย เห็นไหม รอบหนึ่งมันวิ่งแค่10วิ มันวิ่งทั้งหมด3รอบ ใช้เวลารวมเนี่ย เอาง่ายๆ เวลารวมอะประมาณ2นาที 2นาที ได้ 20,000 กว่า เดี๋ยวดูว่าได้รอบนี้ได้เท่าไหร่ เพราะผมมี perk ด้วย ไปดู ข้อดีของด่านนี้ก็คือว่า เราไม่ต้องจริงจังทุกรอบทุกรัน เราจริงจังแค่รันเดียวเนี่ย เอาแค่ให้มันผ่านนะ ผ่านรันเดียว รันต่อไปแล้วก็ชิวๆ นั่งนอนเล่นโทรศัพท์ ตีลังกาก็ว่าไป อ่ะ ขอแค่ผ่านพอ ไม่ต้องซีเรียสว่าจะต้องได้ 12 11 ขอแค่ให้ผ่านมากกว่า 13.4 อ่ะ แค่นั้นอ่ะ น้อยกว่าสิ เนี่ยแค่นี้พอละ เท่าไหร่ 13.1 เห็นไหม แค่เนี้ยผ่านแล้ว แล้วก็กด สคริปต์ด่วนๆ แล้วก็เนี่ยรอบต่อไปก็ไม่ต้องอะไรละ แล้วก็รอไป ไม่ต้อง burn ก็ได้ หรืออยากจะวิ่งเต็มทุกรอบทุกรันก็ได้ ก็แล้วแต่ แต่แค่วิ่งเข้าเส้นก็พอ แค่เนี้ย ชิวๆ ไม่ต้องตั้งสมาธิเล่นตลอดเวลา เหมือน 300 โลหรือนิวยอร์กอะไรเงี้ย ทุกคนก็พอจะนึกออกแล้วว่ามันเมื่อยนิ้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าด่านเนี้ยเราเล่นแล้วเราเนี่ยผมก็ปล่อยมือนั่งเล่นโทรศัพท์ แล้วก็ ESC ด่วนๆ แล้วก็รัน3ก็ปล่อยเหมือนกัน รอไป เล่นโทรศัพท์รอ ชิวๆไป ถึงเวลาปุ๊บอ่ะมา ไป สับทิ้งก็ได้นะอ่ะ สับทิ้งก็ได้นะอ่ะ สับทิ้งเล่นอ่ะ <laughs> ขับเล่นๆไปก็ได้เนี่ย ไม่ต้องซีเรียสเลย แค่นี้ ดู <laughs> ไปรอบนี้ 14-8 <laughs> แล้วดูตังค์ที่เราได้ เนี่ยเห็นไหมมันนับครั้งที่ผ่าน มาดูตังค์ให้เราได้ 23,200 นี่เราก็วิ่งไปเก็บของ แล้วก็กดตัว N รี เนี่ยทุก2นาทีอ่ะคุณจะได้ตังค์ 23,000 คุณก็คูณเอาดิ 23,000 เอาตีมกลมนะ 23,000 23,000 เล่นสัก5รอบ นี่100,000ก็เท่าไหร่10นาที 10นาทีก็ได้100,000 10นาทีก็100,000เรียบร้อย มันชิลไง คือว่ามันไม่ต้องตั้งสมาธิเล่นตลอดเวลา นึกออกใช่ป่ะ ทุกคนก็ลองดู ผมแค่มาแชร์ ด่านที่ผมใช้เก็บตังค์นะ ทุกคนลองดู <coughs> หรือทุกคนคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ นี่แหละ วันนี้มีแค่นี้แหละ ง่ายๆสั้นๆ เนอะ จบ บ๊ายบาย